ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนักพัฒกับนกกะ YouTube นะครับวันนี้ผมก็พามาดูโรคกล้วยครับนี่เป็นหนอนกอเดี๋ยวผมจะฟันทิ้ง ต้นนี้ก็เช่นกันเดี๋ยวผมจะฟันทิ้งนะครับ การที่กล้วยเป็นหนอนกอเนี่ยเราจะเอาไว้ไม่ได้เลยนะครับ เราต้องฟันทิ้งแล้วก็เอาฟูรดานโรยอย่างเดียวนะครับ ถูกที่สุดดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดเราเอาไว้เห็นไหมครับต้นนี้ไว้นะครับ ผมไว้มันก็แพร่มากอนี้แล้วฮะกอนี้ขึ้นต้นนี้แล้วเห็นไหม เริ่มเป็นอีกแล้วเดี๋ยวผมจะฟันทิ้งเลยนะครับ ผมฟันแล้วนะครับเนี่ยครับจะเห็น มันจะเป็นดำๆนะครับ ตามนี้นะครับ จะขึ้นดำเดี๋ยวผมจะฟันอีกต้นนึงฟันให้ดูกันเลย เห็นชัดๆเลยนะครับหนอนกินไส้นะครับนี่เห็นรูครับเป็นรู หลังจากที่เราฟันต้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้ฟูรดานโรยเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นการแก้โรคหนอนกอในกล้วย โรยเลยนะครับโรยอย่างนี้เลยโรยให้ทั่วเลยนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มจะเป็น เริ่มแพร่ระบาดมานี่แล้ว ผมโรยอย่างนี้เลยครับ ถ้าไม่โรยอย่างนี้เราคงไม่ได้กินแน่ ครับโรยไว้ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการแก้ปัญหาโรคกล้วยนะครับโรคหนอนกอในกล้วยนะครับ ที่เป็นรูๆนะครับ ที่เป็นรูนี้นะครับ เราใช้ฟูรดานโรยเลยนะครับ มันจะมี 6G 5G ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมก็จบคลิปในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ